คุณเคยรู้สึกไหมคะ ว่าคำสอนของพระพุทธเจ้าเนี่ยช่างมากมายเหลือเกิน 84,000 พระธรรมขันธ์ที่เปรียบเปรยถึงคำสอนมากมายนับไม่ถ้วนของพระองค์ ฟังดูยิ่งใหญ่มากๆเลยนะคะ แต่บางทีก็แอบท้อเล็กๆ ว่าเราจะเรียนรู้ได้หมดหรือเปล่า แล้วถ้ามีคนมาบอกว่าจริงๆแล้ว สิ่งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องการให้เราเข้าใจและลงมือทำจริงๆ อาจจะสรุปได้เหลือแค่สิ่งเดียว เท่านั้น สิ่งเดียวที่ถ้าทำได้นะ ชีวิตก็เหมือนถึงปลายทางแล้ว จบปัญหาในใจได้เลย คุณจะรู้สึกช็อกหรือเปล่าคะ เอ๊ะ มันเป็นไปได้จริงเหรอที่จะต้องเหมือนกับทิ้งคำสอนมากมาย เพื่อมาเน้นย้ำแค่สิ่งเดียว นี่คือเรื่องที่เราจะมาไขรหัสกันวันนี้เลย เป็นความลับที่อาจจะเปลี่ยนมุมมองของคุณ ที่มีต่อการปฏิบัติตามคำสอนไปตลอดกาลเลยก็ได้นะคะ ลองนึกภาพตามเราช้าๆนะคะ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ค้นพบความจริงด้วยพระองค์เอง ความรู้ที่พระองค์มีมากมายมหาศาลจริงๆ เปรียบไปก็เหมือนกับใบไม้ทั้งหมดในป่าใหญ่ สุดลูกหูลูกตาเลย แต่ทว่าสิ่งที่พระองค์ทรงเลือกนำมาสอนพวกเรานั้น กลับเปรียบได้แค่ใบไม้เพียงหนึ่งกำมือ ที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์เท่านั้นเอง น่าคิดมากๆเลยใช่ไหมคะ ว่าทำไมกันนะ ทำไมไม่ทรงสอนเราทั้งหมดที่ทรงรู้เลยล่ะ คำตอบง่ายๆก็คืออย่างนี้ค่ะ สิ่งที่อยู่ในกำมือนั้นน่ะคือสิ่งที่จำเป็นที่สุด และสำคัญที่สุด เป็นเหมือนหัวใจหลัก ที่จะนำพาเราทุกคน ให้ก้าวข้ามความทุกข์ในชีวิตไปได้จริงๆ พระองค์ไม่ได้ต้องการให้เราเป็นแค่นักวิชาการนะคะ ที่รู้เยอะแยะไปหมด แต่ชีวิตก็ยังจมอยู่ในความทุกข์ แต่พระองค์อยากให้เราเป็นนักปฏิบัติที่รู้เท่าที่จำเป็น แล้วนำไปใช้เพื่อดับความทุกข์ในใจได้จริง แล้วใบไม้กำมือนั้นล่ะคะ หัวใจสำคัญที่ทรงคัดสรรมาให้นั้น มันคืออะไรกันแน่ อะไรคือสิ่งเดียว ที่ทรงพลังมากมายขนาดนั้น ไม่ต้องรอคำตอบนานไปกว่านี้แล้วค่ะ ความลับสุดยอดที่ว่านั้นน่ะ ซ่อนอยู่ในคำสอนสั้นๆนี่เอง แต่มีพลังมากๆ ที่เราเรียกว่าโอวาทปาฏิโมกข์ หรือที่เราจะเรียกว่าหัวใจคำสอนสามประการก็ได้ค่ะ นี่คือแก่นแท้จริงๆ ที่พระพุทธองค์ทรงประทานให้ในวันสำคัญ วันมาฆบูชานั่นเอง เหมือนเป็นการกลั่นเอาเฉพาะหัวกะทิ สรุปย่อเนื้อเนื้อ เอาสิ่งที่สำคัญที่สุดมามอบให้เราเลย แล้วหัวใจคำสอนสามประการที่ว่าเป็นยังไง ง่ายมากๆเลยค่ะ มีแค่สามข้อเท่านั้นเอง ฟังดีๆนะคะ นี่คือสิ่งเดียวที่ว่านั้นเลย ข้อแรก ไม่ทำความชั่วทั้งปวง คือการหยุดการกระทำ คำพูด หรือแม้แต่ความคิดที่จะไปเบียดเบียนใคร ทำให้ตัวเองหรือคนอื่นต้องเดือดร้อนเป็นทุกข์ ลองนึกภาพตามนะคะ เหมือนเรากำลังปิดประตูใส่ความเลวร้าย ไม่ให้มันย่างกรายเข้ามาในบ้านใจของเราได้อีก ข้อที่สอง ทำความดีให้ถึงพร้อมอยู่เสมอ คือการลงมือสร้างสรรค์สิ่งดีๆ เหมือนเราขยันปลูกดอกไม้หอมๆ ในสวนชีวิตของเราเอง ทั้งการมีน้ำใจเล็กๆน้อยๆ การช่วยเหลือเท่าที่เราทำได้ การพูดให้กำลังใจคนอื่น หรือแค่ส่งยิ้มให้กันง่ายๆ นี่ก็ใช่แล้วค่ะ และข้อที่สาม ข้อนี้สำคัญมากๆเลยนะคะ เป็นเหมือนหัวใจของหัวใจเลย ทำจิตใจของตนให้ผ่องใสอยู่เสมอ หมายความว่ายังไง ก็คือการหมั่นดูแลบ้านใจของเราให้สะอาด ไม่ปล่อยให้รกไปด้วยขยะความคิดฟุ้งซ่าน หรือฝุ่นของอารมณ์ขุ่นมัวต่างๆ ฝึกให้รู้ทัน ว่าใจเรากำลังคิดอะไร กำลังรู้สึกอะไรอยู่ เหมือนเราเป็นยามคอยเฝ้าประตูใจ แค่คอยมองดูแขก คือความคิดอารมณ์ต่างๆ ที่ผ่านเข้ามาแล้วก็ผ่านไป โดยที่เราไม่ต้องวิ่งตามแขกทุกคนไปจนเหนื่อยเลย หรือจะนึกภาพเหมือนเราคอยขัดกระจกใจของเราให้ใสปิ๊งอยู่เสมอ จะได้มองเห็นอะไรต่างๆ ตามความเป็นจริง ไม่ผ่านม่านหมอกของความลำเอียงหรืออารมณ์ชั่ววูบ เห็นไหมคะ ไม่ใช่เรื่องซับซ้อนอะไรเลย ละความชั่ว สร้างความดี ดูแลใจให้ผ่องใส นี่แหละค่ะ คือสิ่งเดียว คือหัวใจคำสอนสามประการ ที่พระพุทธเจ้าทรงเน้นย้ำ ไม่ใช่การบอกให้เราทิ้งคำสอนอื่นๆนะคะ อย่าเข้าใจผิด แต่เป็นการสรุปรวบยอด เพื่อกลั่นเอาแก่นแท้ที่สำคัญที่สุด เอามาให้เราเข้าใจง่ายๆ ปฏิบัติได้จริงๆ แล้วทำไมล่ะ ทำไมสามข้อนี้ถึงสำคัญขนาดนั้น ถึงขั้นที่บอกว่าทำได้คือจบกิจ ชีวิตเหมือนได้ปลดล็อกเลยทีเดียว ก็เพราะว่าอย่างนี้นะคะ มันคือรากฐานทั้งหมดของชีวิตที่ดีงาม และเป็นหนทางตรง สู่การดับความทุกข์ในใจเราอย่างแท้จริง ลองคิดตามเราดูนะคะ ถ้าเราฝึกที่จะไม่ทำชั่ว ชีวิตเราก็ไม่มีเรื่องเดือดร้อนตามมาใช่ไหมคะ ไม่มีศัตรูเพราะการกระทำของเรา ไม่ต้องไปขึ้นโรงขึ้นศาล ไม่ต้องอยู่อย่างหวาดระแวงใคร มันเหมือนเราสร้างเกราะป้องกันภัยให้ตัวเอง อย่างดีเลย ชีวิตก็สงบสุขไปได้เยอะแล้ว จริงไหมคะ ทีนี้พอเราเริ่มฝึกทำความดีให้มากขึ้น ช่วยเหลือคนอื่นตามกำลัง มีน้ำใจ แบ่งปันสิ่งที่เรามี ใจเราก็รู้สึกดีใช่ไหมคะ มันฟูขึ้นมาเองเลย คนรอบข้างก็รักใคร่เอ็นดู สังคมที่เราอยู่ก็น่าอยู่มากขึ้น มันเหมือนเรากำลังสร้างบรรยากาศดีๆ ให้กับชีวิตเราเอง ความสุขมันก็งอกเงยเพิ่มพูนขึ้นมาอีก แต่กุญแจดอกสำคัญจริงๆ อยู่ที่ข้อสามนี่แหละ การทำจิตใจให้ผ่องใส เพราะลองคิดดูนะคะ ต่อให้เราพยายาม ไม่ทำชั่วหรือทำดีมากแค่ไหน แต่ถ้าบ้านใจของเรายังขุ่นมัวอยู่ตลอดเวลา ยังเต็มไปด้วยความโลภ ความโกรธ ความหลง เดี๋ยวมันก็หาช่อง หาจังหวะให้ความชั่วร้ายแทรกเข้ามาได้อยู่ดี หรือบางทีทำดีไป ก็อาจจะทำแบบไม่บริสุทธิ์ใจ แอบหวังผลตอบแทนลึกๆ จริงไหมคะ แต่ถ้าเราฝึกจิตให้ผ่องใส ให้มีสติรู้ตัวอยู่เสมอ รู้ทันความคิด รู้ทันอารมณ์ รู้ทันความอยากของตัวเอง เราจะเหมือนมีไฟฉายส่องใจเลยค่ะ เราจะเห็นเลยว่าอ้อ ความโกรธกำลังจะมานะ เราจะหยุดมันได้ ก่อนที่จะเผลอพูดไม่ดี หรือทำอะไรให้ต้องเสียใจทีหลัง เราจะเห็นว่า อื้อหือความโลภมันเริ่มก่อตัวในใจแล้วนะ เราจะยับยั้งชั่งใจได้ทัน ไม่ตกเป็นทาสของกิเลสง่ายๆ จิตที่ผ่องใส ที่มีสติ มีปัญญา มันจะเหมือนเข็มทิศนำทางชีวิต ให้เราเองเลยค่ะ มันจะนำทางเราให้เลือกทำแต่สิ่งที่ดีงาม ละเว้นสิ่งที่ชั่วร้ายได้ โดยอัตโนมัติเลย แทบไม่ต้องฝืนใจอะไรมากมาย เพราะใจที่ใสมันเห็นชัด เห็นโทษของความชั่ว และเห็นคุณค่าของความดีอย่างแจ่มแจ้งเลย นี่แหละค่ะ ที่มาของคำว่าทำได้คือจบกิจ หรือชีวิตเหมือนได้ปลดล็อก การฝึกฝนหัวใจสามข้อนี้ โดยเฉพาะการหมั่นดูแลบ้านใจให้ผ่องใส มันคือการเดินทางที่ครบวงจร จริงๆนะคะ ทั้งป้องกันปัญหาใหม่ไม่ให้เกิด สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้เพิ่มพูน และที่สำคัญคือการแก้ไขที่ต้นตอของปัญหาทั้งหมด ซึ่งก็คือจิตใจของเราเองนี่แหละค่ะ และที่สำคัญนะคะ พระพุทธเจ้าไม่เคยบอกให้เราเชื่ออะไรงมงาย หรือเชื่อตามๆกันไป โดยไม่ได้พิสูจน์เลย เหมือนหลักการที่เรารู้กันดีว่า พระองค์ทรงสนับสนุนให้เราพิสูจน์ ไม่ใช่แค่เชื่อ ให้ลองลงมือทำ ให้สัมผัสผลลัพธ์ด้วยชีวิตของคุณเอง เมื่อคุณลองฝึกนะคะ ค่อยๆฝึก ไม่ทำชั่วในเรื่องเล็กๆน้อยๆในชีวิตประจำวัน ลองฝึกทำดี ทุกครั้งที่มีโอกาส ไม่ต้องรอโอกาสใหญ่ๆก็ได้ค่ะ และที่สำคัญที่สุด ลองฝึกทำจิตให้สงบ ให้รู้เนื้อรู้ตัวบ่อยๆ ในแต่ละวัน คุณจะเห็นผลลัพธ์ในชีวิตของคุณเอง อย่างแน่นอน ความทุกข์ในใจ ความวุ่นวายสับสนต่างๆ มันจะค่อยๆลดน้อยลง ส่วนความสุข ความสงบเย็น ความเข้าใจโลกและชีวิต มันจะค่อยๆเพิ่มมากขึ้น ผลลัพธ์ที่เราสัมผัสได้นี่แหละค่ะ คือเครื่องพิสูจน์ที่ดีที่สุด ว่าใบไม้ในกำมือที่พระองค์ทรงมอบให้นั้น หัวใจคำสอนสามประการนี้ มันคือของจริง คือทางดับทุกข์ที่ใช้ได้ผลจริง ไม่ต้องรอชาติหน้า ไม่ต้องหวังผลอะไรไกลตัวเลย แค่ลงมือทำ ชีวิตก็ดีขึ้นได้ สงบเย็นขึ้นได้ ตั้งแต่วันนี้ เดี๋ยวนี้เลยค่ะ ดังนั้นคำสอน 84,000 พระธรรมขันธ์อันมากมายนั้น ไม่ได้มีไว้ให้เราทิ้งขว้างนะคะ แต่มันเปรียบเหมือนรายละเอียดปลีกย่อย เหมือนแผนที่ประกอบการเดินทาง สำหรับผู้ที่ต้องการศึกษาให้ลึกซึ้งยิ่งยิ่งขึ้นไปอีก แต่สำหรับพวกเราทุกคนนั้นหรือคนทั่วไปที่ต้องการทางลัด ต้องการเข็มทิศ ต้องการหัวใจที่จะนำไปใช้ได้ทันที หัวใจคำสอนสามประการนี้ คือคำตอบที่ดีที่สุดค่ะ สรุปหัวใจสำคัญ กันอีกครั้งนะคะชัดๆเลย สิ่งที่พระพุทธเจ้าทรงชี้แนะ กลั่นมาให้เราแล้ว สรุปได้เป็นแก่นสามประการคือ หนึ่ง ไม่ทำความชั่วทั้งปวง สอง สร้างสมคุณงามความดีให้ถึงพร้อม สาม มันฝึกฝนชำระจิตใจของเราให้ผ่องใสอยู่เสมอ นี่คือสิ่งเดียวที่ทำได้ครบแล้ว ชีวิตจะพบทางสว่าง พบความสงบสุขที่แท้จริงแน่นอนค่ะ ลองนำหลักการง่ายๆ แต่ทรงพลังมากๆนี้ ไปค่อยๆ ปรับใช้ในชีวิตประจำวันของคุณดูนะคะ แล้วคุณคิดว่าข้อไหนที่คุณอาจจะทำได้ดีอยู่แล้ว หรือข้อไหนที่อยากจะเริ่มฝึกฝนเป็นพิเศษ นับจากวันนี้ไป ลองคอมเมนต์แบ่งปันความคิดเห็นกันข้างล่างนี้ได้เลยนะคะ เราอยากอ่านมากๆเลย สุดท้ายนี้ก็ขอให้คุณได้ค้นพบความสุข และความสงบเย็นที่แท้จริงในใจ จากการนำหัวใจคำสอนสามประการนี้ไปปฏิบัติ ขอให้ปัญญาที่เกิดจากการลงมือทำนำทางชีวิตของคุณ ให้ดีขึ้นในทุกๆวันเลยนะคะ สวัสดีค่ะ